เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยว่ายตามออกมาโหไอโดนี่วะ ว่าว่ายตามออกมาเลย ว่ายตามออกมาเรียบร้อย แม่ประเดิมอย่างสวยงามนะครับเป็นปลาชะโด เจน ทู ครับวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน โอ้โห วัดเป็นโดนเอ้า เอ้า ดูนะครับดูเปิดเข้าไปลึกมากนะครับลึกเลย เดี๋ยวผมปล่อยปลาก่อนกระสูบมันตายง่ายนะตรงนี้ก็ประมาณครึ่งโลได้ วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดน มาอุปช่อนใหญ่ก็มาโอ้ย ไซโลเลย โอ้โหโดดโดดโดด ไม่ยอมเข้าสวิงด้วย <laughs> ผมพอดีนะดู ไซโลก็มานะครับ วัดเป็นโดนวัดเป็นโดนยังไงตีเลาะริมหญ้านิดเดียว ออกมาเอาเลยเหมือนกัน วัดเป็นโดนครับโอ้โหตัวนี้ไซส์ดีนะ เอ้า ไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี ฮึบอือหือ นะครับ วัดเป็นโดนวัดเป็นโดนวัดเป็นโดน กระสูบอีกแล้วโอ้โห วัดเป็นโดนครับ ของเขาดีจริงดูมันเปิด วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดน ลมมันไม่หยุดนะครับเลยต้องมาหาปลาช่อนหน้าสันเขื่อนนะครับ นี่ ครับวัดเป็นโดน วัดเป็นโดนวัดเป็นโดน วัดเป็นโดน นี่ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบมาเลย ฮึบโอ้โหไซโลตัวนี้ไซโลครับหมดโอกาสได้ปลานะครับนี่ตัวนี้ปลาช่อนไซโล ใหญ่เลยตัวนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่เลย นะครับนี่ Gen ทู ผมบอกโคตรเด็ดเลยนะใครที่วัดปลาไม่แม่นคุณต้อง Gen ทู เท่านั้นนะครับ ใหญ่มาก กว่าจะหลุดนะครับติดเต็มเต็ม ติดเต็มเต็ม นี่ วัดทีนะครับ คางแตกเลย ดู ไอ้ที่แทงเข้าไปตะกี้นะ ที่แทงเข้าไปเมื่อกี้เลยนะแล้วนี่ก็คือชุดตัวเบ็ดนะครับ Lead Forget ที่เราจดสิทธิบัตรเอาไว้นะตัวเจมันตัวเดิมเนี่ยผมใช้ลูกหมุนเบอร์หกนะก็ยังมีอาการที่เวลาวัดแล้วลูกหมุนแตก ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับอัปเกรดตัวนี้ Gen ทู ขึ้นมาเป็นลูกหมุนเบอร์สี่เลย ก็คือลูกหมุนที่ไซส์ที่เราเอาไว้ตกปลาเขื่อนปลาสวายแข่งปลาแม่น้ำปลาทั่วไปเบอร์สี่เนี่ยปลาสวายไซส์สิบโลนะก็ยังไม่แตกนี่ถ้าเราวัดนี้ไงก็ไม่แตกนะครับ แล้วก็ก้านนะครับด้านหลังนี่ บางทีผมจะบอกไว้ก่อนว่าบางทีผมหล่อติดเอาไว้แล้วผมเป็นการพันลวดสแตนเลสออกมานะครับ มันอยู่ท่านี้นะครับ เหยื่อบางทีอาจจะเสีย action นะให้เราแค่จับขึ้นมาแล้วก็ดึงมาให้ตรงแค่นี้ ใช้งานได้นานครับดีกว่าการใช้ลวดมาพันๆไว้บางทีมันคลายออกมาแล้วมันก็หลุดนะ พวกตะกั่วที่มีท่อหดทับเนี่ยมันจะหนืด เวลาเราวัดเนี่ย เนื้อยางชอบมายู่ติดกันแล้วก็มันไม่ขยับไปไหนเพราะว่ามันล็อกด้วยท่อหดมันหนืดแต่แบบเนี้ยมันลื่นมากครับเวลาปลากินจังหวะวัดเนี่ยเนื้อยางมันลูดออกจากตัวเบ็ดได้นะครับทำให้เราติดปลาดี วัดเป็นโดนไม่ว่าจะปลาเล็กปลาใหญ่ปลากระสูบปลาชะโดโอ้ยแม่งติดหมด แล้วมันก็สามารถที่จะแบบ เปิดนะครับได้รอบทิศทางเลยอันนี้ผมแหกให้ดูดึงให้ดูด้านข้างนะถ้าปลาฉวยด้านข้างนะครับเบ็ดก็เปิดเห็นไหมครับเปิดเปิดแบบเปิดเยอะด้วยนะครับเปิดแบบโอ้โหเปิดสุดๆหรือปลาจะกัดด้านบนนะครับนี่ ก็เปิดสุดๆเหมือนกันตัวนี้สร้างมาเพื่อ ตกปลาช่อนที่ติดเบ็ดยากปลากัดระแวงเช่นกัดจุ๊บคายเลยบางทีกัดจุ๊บเราวัดสวนเราวัดสวนไม่ทันเหยื่อกระเด้งออกจากปากบึ๋งออกมาอย่างเงี้ย วัดไม่ติดเจอเจนทูเรียบร้อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราตกกันต่อนี่ขนาด สี่จุดแปด เซนนะครับน้ำหนักดีๆแล้วก็ใบพัด ของผมให้มาสองใบนะกวนน้ำแฟบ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 เลยนะโคตรแจ๋วบอกไว้เลย หมายเราอีกอย่างไกลนะฮะ วัดเป็นโดนวัดเป็นโดนปลาอะไรเนี่ยตีลงไปนิดเดียวกัด แทบไม่ได้ส่งเหยื่อเลยนะครับ ชะโดอีกแล้วมั้งเนี่ย ชะโดอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยปลากระสูบ โอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้ากระสูบกัดติดเนี่ย เหยื่อมันต้องแบบ โคตรกัดติดง่ายอะ่ะ ถ้าใคร เคยตกปลากระสูบเคยตกปลาด้วยกบยางแล้วจะสังเกตนะถ้า ปลากระสูบเนี่ย เวลามันกัดเหยื่อเนี่ยพวกกบยางอ่ะจะกัดไม่ค่อยติดหรอกนะครับ เจนทูในปากเลยเหมือนเดิมเมื่อกี้ขึ้นมาดูดเหยื่อจุบ แล้วคันสถานมือผมก็หวดเลยเหมือนกันนะครับหวดสู้เลยนะ ก็ติดเลยนะครับเพราะว่าเบ็ดมันแทบจะพร้อมที่จะ ติดปากปลาอยู่แล้วนะครับ Gen ทู ฮะใครที่รู้ตัวเองว่าวัดเหยื่อไม่ค่อยแม่นส่งสายไม่ค่อยเก่ง เลือกใช้ Gen ทู เลยคุณวัดติดแน่ๆนะครับติดปลาติดหญ้าติดหินติดไม้ด้วยเหมือนกันนะเพราะมันติดง่ายนะครับโอเคนี่กระสูบไซส์สวยครับ